ครับสวัสดีครับ อันนี้ผมจะมารีวิวตัวสูตรเกมวงล้อนะครับสำหรับเจ้ามือ ก็ท่านใดที่สนใจสั่งซื้อสูตรนะครับ ติดต่อผมได้ที่ LINE ID นี้ครับ MDT หนึ่งเก้าแปดหก นะครับผมวางไว้ อันนี้เป็น LINE ID ผมนะครับ ติดต่อเข้ามาได้ครับ เดี๋ยวผมจะลอง test ที่ตัว สามสิบ ช่องดูครับ นี่ครับ อันนี้เปิดให้ดูสองเครื่องเลยนะครับ อันแรกผมจะลองสั่งเป็นเลข เลขหนึ่งครับ จะลองสั่งเลขหนึ่งนะครับ เดี๋ยวผมหมุนให้ดูนะครับ นี่ครับ ออกหนึ่งทั้งคู่ครับ แล้วต่อไปผมจะลองสั่งให้ออกเลขสองครับ ดูนะครับ นี่ครับให้ออกเลขสองครับ จะหมุนออกเลขสองนะครับ เห็นไหมครับ ออกเลขสองครับ ต่อไปจะลองสั่งออกเลขสามครับ หมุนครับ นี่ครับ ออกเลขสามนะครับ ต่อไปลองสั่งออกเลขสี่ครับ นี่สั่งเลขสี่ไปแล้วนะครับ เห็นไหมครับ ออกเลขสี่เหมือนกันทั้งคู่ครับ อันนี้ผมเทสให้ดูสองเครื่องพร้อมกันเลยนะครับ ต่อไปลองสั่งเลขอะไรดี เลขสามสิบแล้วกันครับ นี่ครับ จะลองสั่งเลขสามสิบนะครับ เนี่ยปึ๊บ หมุนครับ ออกสามสิบนะครับ เห็นไหมครับ ออกสามสิบครับ ต่อไปลองสั่งเลขสิบแปดครับ จะออกสิบแปดนะครับ สั่งให้ออกสิบแปดครับ เห็นไหมครับเลขสิบแปดครับ ลองกลับหน้าหลักครับ ลองปรับเป็นสามช่องครับ สามช่องวงแชร์ชอบใช้กัน นะครับ เดี๋ยวผมจะลองสั่งเลขหนึ่งนะครับ นี่ สั่งให้ออกเลขหนึ่งนะครับ เห็นครับ ออกเลขหนึ่งครับ ต่อต่อไปจะลองสั่งเลขสองครับ เลขสองนะครับ นี่ครับ ออกเลขสองนะครับ ต่อไปเราสั่งเลขสามครับ ให้ออกเลขสามนะครับ เห็นไหมครับ สั่งเลขสามได้ครับ ต่อไปจะลอง test ที่สิบช่องครับ สิบช่องจะลองสั่งเลขสิบนี่ครับ เลขสิบนะครับ เห็นไหมครับ ออกเลขสิบ ก็ถ้าเกิดสนใจก็ทักไลน์เข้ามานะครับ เอ็ม ดี ที หนึ่งเก้าแปดหก